สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นคลิปการอ่านไพ่ ดวงรายสองสัปดาห์นะคะ สุดท้ายของเดือน ตุลาคมนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันได้บ้างเดี๋ยวเรากระต่ายขออนุญาตอัปเดตพลังงานของคุณก่อนนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ขออนุญาตอัปเดตพลังงานของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ว้าวโอ๊ะ ทุกคนไพ่มันโป๊เดี๋ยวนะขออนุญาต ขออนุญาตคว่ำไว้ก่อน แต่เห็นพลังงานของ ราศีมิถุนน่ะ คุณเลือกได้อะ มีพลังงานของการเลือกได้ หรือว่ามีพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนเข้าหาคุณ หรือคุณกำลังจะได้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ คน ลัคนาราศีมิถุนน่ะกำลังจะส่งพลังงาน หรือกำลังนึกถึงคิดถึงคุณอยู่นะคะ เอ่อ มองเห็นว่าคุณเนี่ยมีตัวเลือกทางเลือก มีตัวเลือกทางเลือก หรือว่าคุณกำลังจะได้ ออกเดทกับคนราศีมิถุนหรือเปล่า แต่พลังงานของคุณคือคุณเนื้อหอมมาคุณเลือกได้ แล้วก็คุณเลือกอยู่ว่า ใครกันนะที่จะแมทช์กับคุณนะคะใน คือคุณก็แต่มองเห็นความมั่นคงเนาะ เรื่องของความมั่นคงตรงนี้เนี่ยมันสามารถบอกได้ว่า อาจจะเป็นเรื่องของความมั่นคงทางการอยู่อาศัยที่อยู่อาศัยนะคะ หรือความมั่นคงในเรื่องของการงาน ก็เลยมองว่า คุณอาจจะมองหาความสัมพันธ์ที่ long term อะ คุยกันยาวๆ คุยกันนานๆ หาคนที่แบบจริงจังอะ โอ้โห มีทั้งพลัง <laughs> คุณคบกับมิถุนอยู่หรือเปล่าเนี่ย หรือคนมิถุนกำลังจะเข้าหาคุณไหมนะคะ พลังงานขึ้นมาคู่กันเลยนะ ลัคนากุมก็คุณอะ คุณเป็นดวงดาวที่ ตอนเนี้ยเลือกได้แล้วเหมือนกับโชคชะตาจะผลักคนที่ คุณชอบเขาเขาชอบคุณ เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณเลือกได้นะ เพราะฉะนั้นเลือกดีๆนะคะอ่ะ ไม่ได้ถามเรื่องความรักเลยนะ แต่ว่าถามพลังงานคุณ แต่ว่าดูแล้วพลังงานคุณจะวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่กับเรื่องของความรัก ความมั่นคง การแต่งงาน การมีชีวิตคู่ ความหวังในชีวิต ความหวังใหม่ๆ การเริ่มต้นอะไรที่เรียกว่า long term นะคะ ไม่ใช่เด็กๆแล้วอะ่ะ เป็นพลังงานที่ดี เป็นการโฟกัสที่ดี ถ้ายังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นเรื่องของพลังงานที่คุณโฟกัสนะคะ แล้วคุณก็มันจะมีเรื่องบางอย่างที่จะทำให้คุณช็อกหรือเซอร์ไพรส์นะ คุณมีคนเก่าเป็นราศีมิถุนหรือเปล่า เขาอาจจะติดต่อมา แบบกระทันหัน หรือคุณจะรับรู้อะไรบางอย่างที่มันช็อกคุณ เซอร์ไพรส์คุณ อ่ะ คุณจะขอแต่ง คุณจะถูกขอแต่งงานแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อ่ะ เอาเดี๋ยวไปดูเรื่องการสถานการณ์โดยทั่วไปในชีวิตของคุณในตอนนี้ก่อนค่ะ เป็นยังไงได้บ้างคะ อ่ะ ชีวิต คุณเหมือนมีตัวเลือกเยอะใช่ไหม คุณตัวมีตัวเลือกมีคนเข้าหา มีคนที่แบบ อ่ะ สมมติคุณเล่น Tinder มีแต่คนเข้ามาแมทช์กับคุณ คุณแมทช์ใคร คุณชอบใครคนนั้นก็แมทช์คุณอะ ไม่มีคนไหนที่ไม่แมทช์ อ่ะ พูดง่ายๆ คือคุณเลือกได้ ก็เลยบอกว่าเลือกซะอันที่เลือกได้ก็เลือก เลือกดีๆ แต่ดูแล้วสถานการณ์โดยทั่วไปนะ ตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะของการที่อาจจะต้องเลือกไปก่อน อย่าเพิ่งให้ถ้วยความรู้สึกนี้กับใคร อยากคุยหลายคนก็คุยได้นะ แต่ว่านัดดีๆ <laughs> สับรางดีๆ เออ มีพลังงานของการที่แบบว่า balance นะคะ รวมถึงการทำงานด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหม คุณยังจะไม่เจอคนที่มาให้โอกาสทอง หรือเป็นโอกาสที่เป็นจริง ความจริงใจ หรือว่าเป็นโอกาสที่จะไปกันได้ยาวๆจริงๆ เพราะฉะนั้นนี่ในช่วงนี้เนี่ย โอเคคุณ อันนี้อาจจะเป็นความต้องการของคุณก็ได้ว่า อยากจะได้คนที่มันมั่นคง อยากจะ อยากจะได้คนที่คบกันไปนานๆยาวๆ เป็นความรัก เป็น the lover เป็น เป็น my beloved อะ แต่ว่าณตอนนี้ไพ่ขึ้นมาสถานการณ์ของความสัมพันธ์อะ มันยังไม่เป็นอย่างที่ต้องการนะ ถ้าคุณมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนกับเทคว่ำเทโอกาสในการให้ความสัมพันธ์กันไปอะ ดูเหมือนมันจะยังไม่ได้ไปไหนจริงๆนะ มันก็ยังวนเวียนป้วนเปี้ยน ถ้ายิ่งมีคนเก่านะคะ คนเก่าพยายามที่จะ balance หรือกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นคนที่คุณไม่เอาแล้วอย่างนี้ก็ได้นะ สถานการณ์ความรักนะคะ หรือถ้าเป็นคนที่กำลังคุยอยู่เนี่ย ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งให้โอกาสใครเป็นสำคัญ หรือให้โอกาสใครเข้ามาในบ้านคุณน่ะ นัดกัน นัดกัน นัดเจอข้างนอก นัดกัน นัดไปกินข้าว นัดไปดื่มกาแฟก่อน อย่าเพิ่งตกลงปรงใจหรือ อ่า ไปลึกซึ้งนะคะ ถ้าจะลึกซึ้งก็หนึ่งป้องกัน สอง ยังไม่ให้เขาเป็นเจ้าของคุณน่ะ อืม อย่าเพิ่งให้เขามาเป็นเจ้าของคุณ แต่คุยไปได้เรื่อยๆ แล้วแต่เอาที่คุณสะดวกไม่จัดนะคะ แบบไหนก็ได้ที่ ที่คบหาแล้วรู้สึกดี อ่ะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันสิว่า แล้วการงานล่ะ ขอดูการงานหน่อยสิ ชาวลัคนาราศีกุม การงานทำไมเสียใจอ่ะ คุณเสียใจเสียดายหรือว่ามีคนกำลังเสียดายคุณอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าคุณออกมาจากงานเก่าที่ทำงานเก่าเขาอาจจะเสียดายคุณก็ได้ ทั้งที่เขาก็มีพนักงานที่ดีอยู่แล้ว นะ แต่เขาก็เสียดายไอ้สิ่งที่คว่ำกันไปแล้ว หรือ อืม มันเป็น คือเสียดายที่ไม่ได้ปรับความเข้าใจ หาทางออกที่ดีร่วมกัน นี่คือสิ่งที่เสียดายนะคะ หรือคุณก็ได้รู้สึกเสียดายว่าเออรู้งี้ น่าจะเคลียร์กันก่อนให้จบเนาะ จบแล้วก็ move on ไป chapter ใหม่นะคะ เพราะดูเหมือนมันยังค้างคาแล้วมันก็ติดอยู่ตรงนั้นน่ะ มันไม่ได้มีการแบบ มันไม่ได้มีการเก็บอะ <laughs> มันไม่ได้มีการเก็บศพอะ เออ เหมือนศพก็คาอยู่ตรงนั้นจนแห้งติดถนนไปอะไรอย่างเงี้ย เออ มันมีลักษณะแบบนั้นนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนาะ อ่ะ แต่เราพูดถึงการทำงาน ถ้าอันนี้เป็นที่ทำงานเก่า ก็น่าจะมีลักษณะของการที่มันเหมือนยังไม่ได้จบ แล้วก็มันเหมือนกับการจบลงแบบที่มันมีคนที่ค้างคาใจนะคะ คนเก่าหรือคนที่เขาไม่ชอบคุณหรือคนที่ทำงานคุณนั่นแหละ เขายังเสียดายคุณอยู่ แล้วมันทำให้เขายังคิดซ้ำซากวนไปวนมาว่าเออ น่าจะมี น่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้นะคะ อืม อ่ะ แล้วคุณล่ะ เป็นยังไงบ้าง อ่ะ ดูคุณนะคะ ตัวคุณ โอเค ถ้าคุณยิ่งไม่ได้เป็นคนที่เทคโอกาสนี้เนาะ อ่ะ ดูซิเป็นยังไง อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เอ่อ คุณเลือกถูกแล้ว โอเค การอยู่ที่ทำงานเก่าเนี่ย อาจจะทำให้คุณอะเป็นผู้รู้ หรือเป็นกูรูอะไรสักอย่าง คุณอาจจะเป็นผู้ที่เหมือนเป็น เป็นซีเนียร์ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้เลือกโอกาสนั้น หรือคุณอาจจะมีโอกาสเติบโตในงานเก่า แต่คุณไม่ได้เลือก แต่คุณอาจจะไปเลือกงานที่ทำให้คุณรู้สึก fulfill นะคะ เอ่อ เช่นว่าคุณทำงานที่คุณ คุณอยากทำงานที่คุณรัก ไม่ใช่ทำงานที่ใครๆบอกว่ารัก อะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็นลักษณะที่แบบ ไม่ได้ทำเอาใจใคร เออ ไม่ได้ทำเพราะคนอื่นบอกว่าแบบนี้ดีอะไรเงี้ย คุณอาจจะเลือกงานที่แบบคุณคิดว่ามันแมทช์ มันเหมาะ ให้แล้วก็ได้รับที่เท่ากัน คุณให้เวลากับที่ทำงาน แล้วก็ไม่มี ไม่ต้องทำ over job อะ แล้วเขาก็จ่ายคุณดี มีเวลา มีวันหยุดที่ดีนะคะ work life balance คุณเลือกแบบนี้ คุณเลือกที่จะไปแบบนี้ ก็ซึ่งก็มองว่าคุณเลือกถูกนะ ถ้าคุณแบบแฮปปี้อยู่แล้วในเรื่องการงานนะตอนนี้นะคะ อ่ะดูแนวโน้มในเรื่องของการงานสักหน่อยซิเป็นยังไงนะคะ มันพูดถึงแต่เรื่องเก่าๆเนาะ แต่ว่าก็เห็นอยู่ว่าคุณเลือกแล้ว ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นก็ตามคือคุณเลือกถูก แล้วคุณเลือกถูกด้วยนะ อืม นั่นไง พอคุณเลือกถูกแล้วเนี่ย แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณไม่ต้องมานอนคิดเรื่องเรื่องงานอีกแล้ว ทำเสร็จก็คือทิ้งไว้ที่ออฟฟิศกลับบ้านมาคุณก็มีชีวิตเป็นปกติของคุณ ไม่มีใครโทรตามวันหยุดวันเสาร์ วันเสาร์อาทิตย์ เออ วันเสาร์อาทิตย์คุณก็ไป enjoy กับชีวิตนะคะ อืม เนี่ย ไม่มีใครโกหก ไม่มีใคร เอ่อ นินทาลับหลังหรือว่าร้าย ไม่มีนัยยะ ไม่มีนัยยะซ่อนเร้นใดๆ หน้าที่การงานในอนาคตนะคะ มันจะอยู่ใน limit ที่พอดี มันเยอะแต่มันก็จะเสร็จภายในชั่วโมงที่เขาให้คุณทำงาน มันจะไม่มีหอบกลับบ้านหรือว่าเอามาทำที่บ้านหรือต้องแบบ ไปแก้งานหรืออะไร มันไม่มีอีกแล้ว มันไม่มีใครมา contact คุณหรือว่ามาจี้มาตามมาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มี แต่ในที่ทำงานมองเห็นว่าเออมันยุ่งแหละ แต่มันเป็นงานที่ยุ่งแล้วแบบคุณทำไม่เสร็จคนอื่นทำต่อได้นะคะ มันเป็น workflow อ่ะ อืม มันเป็นงานที่มันมี consequence แต่ว่าเราไม่ต้องไปจัดการ เรามีทีมที่มาช่วยเราทำ เพราะว่า นี่ condition คือให้เราก็ได้รับ ทำเท่า ทำเท่าไหร่ได้เท่านั้น หรือว่าทำเท่านี้ก็คือได้ตามที่สัญญา ไม่ใช่ว่างานยังไม่เสร็จยังต้องกลับไปทำ ไม่ใช่นะคะ มองว่าปิดจ็อบได้ ไม่มีอะไรซ่อนเร้น เออ การงานดีนะ อ่ะ คราวนี้ดูการเงินให้ชาวลัคนาราศีกุมหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องความรักกันในอีกสักครู่ <laughs> ขอดูการเงินก่อน การเงินชาวราศีกุมสองสัปดาห์สุดท้ายนี้ คนเก่าหรือสิ่งเก่าๆที่คุณทำเอาไว้นะคะ ทำด้วยความรักความสนุกสนานความอะไรก็แล้วแต่แหละ หรือการที่คุณทำเป็น skill เก่าๆในชีวิตที่คุณเคยทำไว้ คุณจะได้รับผลนั้นนะคะ อืม หรือการเงินเนี่ย ถ้าจะหยิบยืมอาจจะมีเพื่อนเก่านะ เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ไปเจอเพื่อนเก่าเพื่อนที่ทำงานเก่า ช่วงนี้เงินขาดมือนะ เงินรอเงินเดือนออก เพื่อนคนนี้จะช่วยนะคะ ไม่ต้อง take action อะไร เดี๋ยวเขาจะยื่น offer ให้คุณเอง ถามคุณเองว่าคุณจะเอาไหม เพราะมันเป็นการที่เขาอยากจะหยิบยื่นไมตรี อยากจะแสดงความมีน้ำใจ หรือคุณอาจจะได้เงินมาสักก้อนหนึ่งเนี่ยแหละ ได้ซื้อในสิ่งที่คุณอยากจะได้นะ ประมาณนี้ แต่ว่าเป็นสิ่งเล็กๆนะ มันไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูเรื่องของความรักกันดีกว่า ความรักของคุณเป็นยังไง ดูซิว่า มันเป็นโอกาสแบบไหน ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกุมในสองสัปดาห์สุดท้ายนี้ ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกุมสองสัปดาห์สุดท้ายนี้เป็นยังไงได้บ้างคะ โอ้ ไพ่ใบเดิมขึ้นอีกแล้วนะ คุณเหมือนกับว่า อืม ไพ่ขึ้นมาบอกว่า คนที่คุณเคยรักอ่ะ คุณจะเลือกตัดทิ้งไป แล้วคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ ที่สวรรค์โชคชะตาส่งมาให้ ซึ่งความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ความรักครั้งใหม่ offer ครั้งใหม่ในครั้งนี้ จะทำให้คุณมองเห็นโลกที่มันแตกต่างออกไป หรือมุมมองที่ต่างออกไป แล้วทำให้คุณเหมือนตื่นรู้อ่ะ เออ อ่ะ ดูซิว่าเป็นยังไงอีก ความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้ตัวเขาคนนี้จะเป็นยังไงได้บ้างคะ เขาเป็นคนที่เลือก ไม่ใช่คนที่มีแบบออปชั่นเยอะ เป็นคนที่ไม่ได้คบใครเผื่อเลือกนะคะ เป็นคนที่ไม่ลังเล คิดจะตัดก็ตัด คิดจะทำก็ทำ ไม่แฮงคุณเอาไว้รอนาน ตัดสินใจก็คือตัดสินใจเลย คืออารมณ์แบบชัดเจนมาก ถ้าเขาคบคุณนั่นหมายความว่าเขาเลือกคุณ ถ้าเขาคบคุณนั่นหมายความว่าเขาตัดสินใจแล้ว ถ้าเขาคบคุณนั่นหมายความว่าเขาอยากไปต่อ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดมากนะคะ คนคนนี้นะ อ่ะ เขาเป็นชาวธาตุ ธาตุอะไรได้บ้างนะคะ เขาเป็นชาวธาตุอะไรได้บ้าง อ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ขัดแย้งกับตัวเองในสักหน่อยนะ ในเรื่องของอารมณ์กับความมั่นคงทางจิตใจ เขาอาจจะดูไม่ค่อยมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกนะคะ แต่เรื่องของอารมณ์เนี่ย เรื่องความรู้สึกเนี่ยอาจจะไม่มั่นคง เช่นอะไร เช่นรู้สึกว่านะคะ รู้สึกไม่แน่ใจ ไม่แน่นอน อืม อาจจะมีความขัดแย้งกับตัวเองนะ คนคนนี้จะมีความคอนทราสต์อยู่ คืออารมณ์อาจจะไม่แน่ใจ เออ ความรู้สึก ความรู้สึกอารมณ์แยกกันนะ ความรู้สึกคืออาจจะไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง หรือว่า ไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวเองมีฐานะที่ดีอยู่แล้ว อืม ในเรื่องของฐานะ ไม่มั่นใจในเรื่องฐานะอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่เรื่องของอารมณ์เนี่ย ค่อนข้างมั่นใจ เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวแต่มั่นใจมั่นคง ต่างกันนะ อารมณ์กับความรู้สึก ความรู้สึกไม่ค่อยรู้ รู้สึกอาจจะ underestimate ตัวเองไปบ้าง แต่เรื่องของอารมณ์เนี่ย เป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนแบบผันผวนแปรปรวน แต่เป็นคนที่มีความขัดแย้งในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ หรือ เอ่อ มักจะมีคำถามกับสังคมอยู่เสมอ เออ เป็นคนที่จะเอ๊ะ หรือว่าจะต้องแบบ จะต้องมีคำถามอ่ะ เออ คนคนนี้จะต้องมีคำถามกับสังคม หรือเป็นคนที่สังคมมองว่าเป็น black sheep เป็นคนที่ไม่เข้าพวก อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเหมือนคนอื่นนะคะ เขาก็เลยแบบอาจจะดูขัดแย้งนิดนึง เป็นคนที่เผื่อแผ่ เอื้อเฟื้อ รักความยุติธรรมเป็นที่สุด คนคนนี้เป็นธาตุไฟได้ ธาตุลมก็จะเป็นตุล ธาตุดินนะคะ ดินลมไฟน้ำเป็นได้หมดแหละ เออ แต่ว่าเห็นชัดๆ คือชอบความยุติธรรม หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมาย เอ่อ ทนาย ทำงานที่ศาลนะคะ เป็นประมาณนั้น อืม แต่เป็นคนที่รักความยุติธรรม ราศีตุลอะไรประมาณเนี้ย อืม อ่ะดูอีกสักใบหนึ่งซิเป็นยังไงได้บ้าง โอ้ เป็นคนที่โฟกัสในหน้าที่ในการงาน เวลาที่ทำงานใช่ไหม ทำงาน แปด ชั่วโมง เก้า ชั่วโมง คือทำต่อเนื่อง ไม่มีหยุดนะคะ ไม่เล่น ทำงานจริงจัง เป็นคนที่ชอบเก็บเงิน อืม แต่ถามว่าเป็นคนขี้หวงขี้งกไหม ไม่ใช่คนขี้หวงขี้งก แต่เป็นคนยุติธรรม สมมุติว่ามีคนมาโกงเขา ห้าบาท สิบ บาท อันเนี้ยเขาถือว่าไม่ยุติธรรมนะ แต่ถามว่าให้คนอื่น ร้อยหนึ่ง สองร้อย เขา เขาห่วงไหม ไม่นะคะ ความขี้งกกับความยุติธรรมไม่เหมือนกัน บางคนอะเรามองว่าเขาขี้งกจังแค่นี้ก็คิด แค่นี้ก็ให้ไม่ได้แบบ เออ ไม่หยวนหยวนให้ ไม่ใช่ มันอาจจะเป็นเรื่องของ ของความยุติธรรมที่เขายึดถือยึดมั่นมากกว่านะคะ อืม ไม่ใช่ว่าเขาขี้เหนียวนะ อันนี้แยกกันดีๆนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันสิว่าคุณกับเขาจะเจอกันยังไงคะ คุณกับเขาจะได้เจอกันยังไงเนี่ย แสดงว่าคนคนนี้เป็นหนึ่งในคนที่กำลังจะเข้ามา แล้วก็ไม่ใช่คนเก่าด้วย แล้วก็เป็นคนที่คุณกำลังคุยอยู่ หรือกำลังจะได้คุยด้วยก็ได้ อุ๊ย เดี๋ยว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  อาจจะต้องเปลี่ยนไหมเนี่ย อาจจะต้องเปลี่ยนไหม เอ่อ คนคนนี้คุณจะได้เจอยังไงใช่ไหม เอ่อ ถ้าได้เจอความหมายที่หนึ่งคือ คนนี้เขาตอนที่คุณเจอเขาอ่ะ เขาอาจจะยังไม่ได้ move on จากคนเก่ามานะ แล้วก็เป็นช่วงที่เขาแบบไม่มั่นคงอย่างที่บอกในเรื่องของความรู้สึก แต่มีความมีอารมณ์มั่นคง หรือเป็นคนที่ผ่านความเสียใจมา เพราะดูแล้วเขายังไม่ได้ move on จากความสัมพันธ์เก่า แต่ก็ไม่ได้ไปเริ่มต้นกับความสัมพันธ์เก่า มันเลยอยู่ในช่วงของความขัดแย้งในตัวตนของตัวเองของเขานะคะ เออ ถ้าคุณเจอเขาเขาอาจจะได้นอนน้อย เป็นคนไม่ค่อยสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ดูแล้วเป็นคนที่ดีเลยทีเดียวอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่ามองเห็นว่าเขาจะมีการได้ offer ตรงนั้นอะที่เป็นถ้วยหนึ่งถ้วยอะก็แต่มองว่า คนคนนี้อาจจะมาพร้อมโอกาสบางอย่าง ในเรื่องของความรู้สึกที่จะมามอบให้กับคุณ ตัวเขาเองก็อาจจะไม่ได้รู้สึกกับคุณณขณะนั้นหรือเดียวนั้นนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาจะเป็นคนในอนาคตของคุณประมาณนั้น อืม นั่นไงคนคนนี้เจ็บปวดนะคะ เจ็บปวดมาก่อน แต่ก็ชัดเจนแหละเรื่องของความอารมณ์ คือเป็นช่วงของการก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวด แต่ถามว่าชัดเจนไหม ชัดเจน เรื่องอารมณ์เป็นคนชัดเจน เป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของอารมณ์ แต่แค่ไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่าอาจจะโดนทิ้งนะ เออ ถ้าคนโดนทิ้งเนี่ยก็เริ่ม บางคนก็จะเริ่มเช็คตัวเองว่าทำไมถึงโดนทิ้ง ถูกไหม ทำให้เกิดความไม่มั่นใจนั่นเองนะคะ อ่ะ อืม มันมีบางอย่างที่ทริกกี้เขา ช่วงที่คุณจะได้เจอเขา หรือช่วงที่คุณจะได้ไปรู้จักกับเขาเนี่ย ตัวเขาจะ ดูมีลับลมคมในมามาหายหาย ghosting คุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางวันก็มาบางวันก็หาย บางทีก็หายไปสองสามวันอะไรเงี้ย แล้วค่อยมาแล้วค่อยกลับมาปรากฏตัวอย่างนี้ก็ได้นะเออ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือเขาไปจัดการตัวเองอยู่ นะ เออ แต่เรื่องของอารมณ์อ่ะ คุณอาจจะมองเห็นว่าเขาเป็นคนที่อารมณ์ก็ปกติดีนะคะ แต่ให้ดูว่าเขามามาหายหายหรือว่าทำอะไรลับๆล่อๆไหม การทำอะไรลับๆล่อๆเนี่ยมันเกิดจากความกลัว แล้วก็ยัง move on ไม่ได้กับอดีต แล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะยังไม่ได้อยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์กับคุณเดี๋ยวนี้ แต่มองดูว่าตัวคุณนะก็ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร แล้ว suddenly เนี่ยคุณอาจจะได้เจอเขาแบบกระทันหันก็ได้นะ แต่มันอาจจะเป็นความกระทันหันที่ไม่ได้ตรงสเปคกับคุณอะไรเงี้ย ไพ่ก็เลยแนะนำว่าณตอนนี้เนี่ย ยังไม่ใช่อกยังไม่ใช่เวลาที่จะเหมาะในการที่จะตกลงปรงใจหรือขอเป็นแฟนหรือไปให้ใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเขายังโฟกัสอยู่กับเรื่องเก่าๆนะคะอ่ะคราวนี้มาดูกันสิว่าแล้วแนวโน้มเนี่ยคุณกับเขาคนนี้จะเป็นยังไงได้บ้าง คุณกับเขาคนนี้จะเป็นยังไงได้บ้าง เอ่อแนวโน้มจะยังไม่ได้มีการยังไม่ได้มีความคืบหน้านะ เออต่างคนก็ต่างทำงานนะคะ ถ้าคุยกันอยู่ก็คงคุยกันไปเรื่อยๆ แล้วก็เหมือนกับส่งแชทแชทกันถามไถ่นะคะ ในแต่ละวันนะคะ ไปเฉยๆ เพื่อที่จะมีพลังงานมีพลังใจในการที่จะไปแก้ไขปัญหาในชีวิตเขามองดูว่าคนคนนี้เนี่ยเขาก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องไปจัดการนะเออ ก็เลยอาจจะยังไม่ได้มีเวลาในการที่จะคุยกับคุณขนาดนั้นนะ หรือถ้าคุยเขาก็อาจจะคุยในลักษณะที่แบบ คุยแบบเป็นเพื่อนคุยกันอะอืมไพ่ก็เลยขึ้นมาว่าให้อันนี้ไปก่อน ให้ balance กันไปก่อนนะคะอ่ะคราวนี้มาดูคำแนะนำกันดีกว่าว่าไพ่ไพ่อยากแนะนำอะไรกับชาวลัคนาราศีกุม Open yourself to other เปิดใจให้คนอื่นด้วยนะคะ อย่างที่บอกคือคบ ถ้าจะคบหลายคนคบได้ แต่อย่าเพิ่งให้ใจใครคนใดคนหนึ่ง ดูใจกันไปเรื่อยๆ you are enough เห็นไหม ไพ่ขึ้นมาบอกว่าตัวคุณน่ะดีพอ ถ้าเกิดว่าเขามามาหายหายไม่ได้แปลว่าคุณไม่ดีนะ แต่การที่เขามามาหายหายเป็นเพราะว่าตัวเขามองว่าตัวเขาไม่ดี เพราะฉะนั้นอย่าเป็นเหมือนเขานะคะไพ่ขึ้นมา Divine Timing การที่คุณกับเขาได้เจอกันเนี่ย มันเป็นเวลาที่จักรวาลส่งมาให้เจอกัน ไม่ว่าช่วงนั้นจะเป็นยังไงก็ช่าง เขาดีคุณไม่ดี คุณอาจจะโดดเด่นแต่เขากำลังตกวูบ มันจะเป็นช่วงของการได้เรียนรู้ หรือเป็นช่วงที่แบบมาสอนกันอะ เออ คุณก็อาจจะมองเห็น เอ่อ ถ้าเกิดว่าชีวิตเขาดู ไม่ค่อยดีหรือว่าอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะต้องเอาชีวิตของเขาอะมาเป็นบทเรียนนะคะในการใช้ชีวิต หรือเขาที่กำลังรู้สึกว่าไม่มีแรง ไม่มีกำลังใจในการใช้ชีวิต พอมาเห็นคุณเขาก็รู้สึกว่าเออมันมีแรงมันมีกำลังใจในการที่จะได้ใช้ชีวิต หรือว่าตื่นขึ้นมาที่จะได้คุยกับใครสักคน เออมันยังมีอารมณ์แบบนี้อยู่อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยก็คือการที่ divine timing นะคะไพ่ก็เลยขึ้นมาบอกว่า be patient while things are unfolding disconnection is worth the wait เอ่อให้อดทนรอนะ การที่สิ่งต่างๆที่ไม่สามารถดำเนินไปได้อย่างที่มันควรจะเป็นน่ะ เป็นเพราะว่ามันรอจังหวะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย connection นี้เนี่ย ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันคุ้มค่าที่จะรอคอยอ่ะคุณรอได้ไหม ถ้าคุณรอได้นะก็รอนะ <laughs> แต่ถ้าใครรอไม่ได้นะคะ เปิดใจไปคุยกับคนอื่นรอนะ เออ จะได้ไม่ต้องมานั่งรอเหงาๆอยู่ที่บ้านนะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาใต้ description ข้างล่าง แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะ ส่วนใครที่อยากดู Pick a card นะคะ เปิดไปที่ช่อง Wish Fulfillment นะ อยากดูเพิ่มเติมก็ไปได้นะ กระต่ายโพสต์ไว้แล้ว เช่นกันช่องนี้เป็นช่อง random อย่างเดียวนะคะ ไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ